ในบ่อนปล่อยปลา เสียงหยังท่านผู้ชม เสียงฆ้องเลย เสียงฆ้องเนาะเขาเจ้าลูบฆ้องแล้วดัง สบายดีท่านผู้ชมพบกับ Terry Laos Tours ประชาชนลาวส่วนหลายแม่นนับถือศาสนาพุทธ และอยู่ในคลิปวิดีโอนี้เราจะพามาทำบุญอยู่ที่วัดโพธิ์ทอง หนองคำแสน ซึ่งเป็นวัดชื่อดังของนครหลวงเวียงจันทน์ ชื่อบ้านที่ตั้งของวัดนี่เราก็ลืมถามท่านผู้ชม แต่ว่าเรา search อยู่ในแผนที่ Google แล้วก็ไปตามเส้นทางที่ Google บอกเนาะ อยู่ในแผนที่ว่าเขียนว่าหนองคำแสงเนาะ แต่ว่าเราไปอ่านป้ายวัดแม่นหนองคำแสน หรือว่าถ้าว่าท่านผู้ชมท่านใดรู้ว่าวัดอยู่บ้านใดก็คอมเมนต์กันเข้ามาเนาะ เด้อนี่เด้อ
ตาบ่ดี
ตัวเด็ดเลย
ตาบ่ดี
พาเด็กๆออกมาเที่ยววันอาทิตย์มื้อนี้ ออกมาห้างเซเว่นอีเลฟเว่นเนาะ อันนี้มันสาขาสอง เอาท่านผู้ชมหลังจากซื้อขนมซื้อน้ำแล้วก็เราเดินทางกันต่อออกไปที่วัดโพธิ์ทองหนองคำแสน ซึ่งว่าเส้นทางที่เราไปนี่แม่นเราใช้เส้นทางถนนกำแพงเมือง แล้วก็สิออกไปที่วงเวียนหลักสิบ
วงเวียนจีนายโม
แล้วก็จะเลี้ยวขวาออกไปเส้นทางจีนายโม จุดวงเวียนจีนายโมเราจะไปตามเส้นทางไปบ้านบ่อโอหั้นเนาะ แล้วก็ออกไปเรื่อยๆตามเส้นทางนั้นเลย อันนี้คือวงเวียนจีนายโม และจุดนี้แม่นเราออกไปตามเส้นทางออกไปบ้านบ่อโอ จากจุดที่เราเดินทางมาตามเส้นทางกำแพงเมือง
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่วัดหนองคำแสนท่านผู้ชม
แล้วก็ไปตามเส้นทางบ้านบ่อโอนี่เส้นทางนี่ถือว่า ดีเส้นนี้ดีหลายท่านผู้ชม
และตอนนี้เรามาฮอดบ้านบ่อโอ
เป็นทางลาดยางแล้วก็
เบิ่งบรรยากาศแถวบ้านบ่อโอในตอนนี้เนาะท้ายปีสองพันยี่สิบสาม
เป็นทางปูคอนกรีตอย่างดีเลย แถวนี้บ้านแก่งปลาย่าง หนทางดีดีมาทางนี้นะ นับตั้งแต่เราออกมาเส้นทางกำแพงเมืองหั้น จนมาฮอดแถวบ่อโอ มาฮอดแก่งปลาย่าง เส้นทางยาง เส้นทางปูคอนกรีตอย่างดี ทางนี้เส้นทางดีดี ถือว่าดีสุดในเวียงจันทน์แล้ว ฮะพาพิงกี้มากินเฟอกล่องเหล้า คลิปเต็มๆถ้าเบิ่งช่องของพิงกี้เนาะ ติดตามพิงกี้สิถ่ายกินเฟอให้เบิ่งเด้อ เฟอกล่องเหล้า ไปพิงกี้เข้าไปเลย
กินเลยกินเลยกินเลย
โอ้เมื่อคืนนี่ก็ไปงานเลี้ยงเนาะ ลิ้นม่วนว่าซั่นจนสุดขาดเนาะ
นี่ก็มาเนาะวันนี้วันนี้มาไกลมากินเฟอร์เนาะวันนี้เนาะ
บรรยากาศ บรรยากาศในห้างมื้อนี้คนบ่หลาย ค่ำแล้วเด้อนี่นะ ค่ำเติบละ ได้เหล้าก็ดี เหล้าที่เขาเจ้าว่าว่ากล่องเหล้าหั้นนะ เพราะว่ามันมีเหล้าเนาะ
มีเหล้า
มีเหล้า เหล้าแท้ๆนะ เหล้ากล่องเหล้าแท้ๆ
ลูกกองเลย
เป็นไดพิงกี้ไปเบิ่งบ่อนเขาเจ้าเฮ็ดเฟอ
คักบ่
กะมีหม้อ มีหมู
เออ
ต้มน้ำซุปหอมหอม
เออ
ต้มกระดูก
มาแล้วเฟอเฮาอันนี้มีถั่วงอกบ่
ได้ไหม
เออ นี่มาแล้วเฟอเฮามาแล้ว เฟอกล่องเหล้าชื่อดังของเวียงจันทน์เนาะ ก่อนออกไปวัดเฮามาแวะเติมพลังกินเฝอกล่องเหล้าก่อนท่านผู้ชม เพราะว่าทางไปวัดหั้นก็คือจะมีร้านเฝอชื่อว่าร้านเฝอกล่องเหล้าซึ่งเป็นร้านเฝอที่โด่งดังหลายคนรู้จัก อันนี้แม่นเจ้าของร้านเนาะเฮามาเรื่อยๆเพิ่นจนจื่อสุดก่อนก็มารีวิวร้านให้เพิ่นเนาะ
ใจหลาย
เอ้าเจ้าของร้านเพิ่นก็ลดให้อีกมาอุดหนุนเพิ่นตลอด <laughs> ใจดีใจดีเฝอกล่องเหล้าเด้อผู้ใดได้มาวัดดงคำแสนเนาะหนองคำแสน
หนองคำแสน
มาแวะกินเฝอกล่องเหล้าเด้อแซ่บร้านนี้แซ่บเจ้าของร้านใจดี
มื้อนี้เราเฮ็ดเพื่อไว้ธรรมดาหมดแล้ว
อ๋อธรรมดาคำสนิทเบิดเลยเนาะ
มื้อเพื่อแม่นเพิ่นนั่นเฮ็ดงานวันเกิดเขาเจ้าแล้วเขาเจ้ามนต์ครูบามากินนำแล
เออ
เอาเลยเฮ็ดเพื่อไว้เพื่อลูกค้ามา
ปกติอั่นปิดร้านจักโมง
สี่โมงแล้ว
สี่โมงเนาะ
โอ้แต่สี่โมง
เออ
สี่โมงนี่ปิดเลยพอดีสี่โมง
ก็มันก็ยังอยู่เฮ็ดเพื่อไว้มันก็จะก็มีผู้ค้ามาก็ขายต่อ
อืมเปิดทุกมื้อบ่
เปิดทุกมื้อมันจำเป็นเมื่อใดบ่มาบ่ได้กินแล้วมันจำเป็นคือเจ็บเป็นบ่
เออหรือว่าหรือว่าไปทางอื่นเนาะไปเราเดินทางต่อ
หรือว่ามีธุระจำเป็น อืมเอาข
ไป
<laughs> ขอบใจหลายๆจ้ะ
อบใจหลายขอบใจขอบใจ
มื้อนี้พาเจ้ใหญ่เพิ่นมาทำบุญอยู่วัดหนองคำแสนเด้อ
ไปไปซื้อดอกไม้ซื้อกับกระเทียม
อ่างามๆวัดนี้เขาเจ้าสร้างแล้วแหละเฮียง
อืมงามขนาดเนาะมันสร้างมาเนี่ยมันงามปานนี้
เออ ตามทางเข้ามาท่านผู้ชมคือเรามาปีกายหั้นเป็นทางดินแดง ตกมาปีนี้หั้นเขาเจ้าปูคอนกรีตอย่างดีเลยทางเข้ามาน่ะ อันนี้เป็นหอแจกที่เพิ่นสร้างใหม่ป๊าดโธ่ความงาม คนมาหลายขนาดอยากแบบคือว่ามีบุญน่ะนะ ที่จริงก็บ่แม่นมีบุญเนาะถือว่าปกติมื้อนี้เป็นมื้อวันอาทิตย์นะ เดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศภายในวัดเนาะ อยู่นี่จะมีพญานาคใหญ่ เบิ่งความแตกต่างเนาะจากหนึ่งปีที่เรามาจนมาฮอดปัจจุบันนี้ คนมาหลายมาทำบุญอยู่วัดนี่หลายเนาะ ประชาชนลาวนี่ถือว่าเขาอันน่ะนับถือเป็นวัดศักดิ์สิทธิ์เนาะ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นเป็นอ่าเป็นศรัทธาว่าซั่นซะเนาะ เป็นความศรัทธาของคนลาวเราเลาะไปทางนั้นบ่เลาะไปทางนั้นบ่ จะได้มาบูชา ฝ่ายผูกแขนอยู่นี่นี่ เพิ่นผูกให้เลยติเพิ่นอันนั้นติ
ใกล้ๆพญานาค
คนมาทำบุญหลายหลาย เอาให้เจ้เพิ่นไป บูชาขันหมากเบงไป ไหว้พระเนาะ ร้านขายหมากเบงอยู่ในวัดเลยบ่ต้องเก็บมาก็ได้ท่านผู้ชม มีแม่ค้าที่ น่าจะเป็นชาวบ้านเลยเนาะชาวบ้านแถวนี้แหละเขาเจ้ามา นอกจากขายหมากเบงแล้วก็ยังมีขาย ผักหมากไม้พร้อมเด้ทางนั้นน่ะ คนมาหลายนุ่งสงมาก็ได้เนาะเพิ่นก็บ่ได้จำกัดหยังหลาย อ่าเจได้ละ ขอเลขสามโตบ่หรือสี่โตหรือหกโต
ลูกเจ้าเด้น่ะมันดีเด้
เออ
มาจูดมันเด้
ฮะมีอันนี้มีอันนี้พร้อมวะ
จะแถม
รถมารถมารถมา <laughs> แถวนี้ขายคันหมากเบงเนาะ มีเบิดมีทุกบอนเลย
ฮะ เด้ทูปพระเจ้าวางเอา
อืมข้าวหลามก็มี คล้ายๆกับวัดอันนั้นเลย วัด ธงธาตุ ได้พญานาคใหญ่ที่เพิ่น หลายคนมาบูชากราบไหว้นะ ไหว้อยู่หั่นก็ได้แม่อยู่หั่นก็ อยู่บนพญานาคก็ได้
เฮาก็บ่มีอันตายใจ
ไปเลยไปเลย เขาเจ้ามาไหว้แบบนี้เนาะ ซื้อ ขันหมากเบงเนาะ หรือว่าขันดอกไม้ธูปเทียนเนาะ มาไหว้อยู่นั่นเลยโอ้ตะเวนกำลังสิตกดินตอนนี้สี่โมงปลายเนาะเอามาพอดีเวลาดีๆ เป็นวัดที่คนนิยมมาเนาะ เออเพิ่นไปลูบพญานาคอีกเดะ เด้บ่อนไต่อยู่นี่เด้นี่
เอาผ่านเบียร์นี่ก้นแล้วนะเราสิไปใจอยู่พุ่น
ไต่เลย
ผ่านเบียร์นี่แล้วยกลำเดียว
บอนปักธูปไต่เลยไต่แล้วไปปัก
ใช่ดิว่าเจ้าเฮ็ดนำอยู่เลขนะ มันไม่มัน
เลขออกแล้ววะ
บ่ยังบ่ได้ออก
ไปเอา
<laughs> เลขออกแล้ววะ
เอาลูกเอาคนละอัน
อิหยัง ใบใบหวยวันนี้จั่งใด บ่แม่น <laughs> อ๋อ เออเบิ่งตามมันวันเกิดวะ อ้าวบีบบ่ได้เข้ากล้องเนาะเอา เอาเลยเอาเลยเอาเลย
โนปนี้อธิษฐาน โนปฏิฐานเอาลูกอย่าลืมนะ
ให้เซาเป็นขี้หืดเด้อ
ให้เศร้าเป็นขี้เฮือพญาตาเหยาให้เศร้าเด้อวันนี้เด้อ ไปเสียบลูกเสียบใส่ตัวเลยเสียบไป
เออให้อยู่ดีมีแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเอา
นบปนี้นบลูก สาธุเด้อ
นี่แหละหนองคำแสนที่เพิ่นเว้าถึงนะท่านผู้ชม เป็นหนองเก่าแก่ มีความเชื่อว่าเป็นหนองศักดิ์สิทธิ์เนาะ วัดป่าหนองคำแสน คนมาหลายหลายคนมาทำบุญหลายหลาย
เอาลงไป
โอ้โกสิใหม่
ตั้งใช่กันไหน
อันนี้เพิ่นขอหวยบ่นี่
ขอหวยขอให้ชื่อแค่ได้
แม่นขอให้โชคให้มาเด้ อ ถ้ามันไหม้ก่อนอ่ะ
ให้ได้สิใหม่ได้สิเห็นน่ะนี่
เอาสองห้า
เพิ่นเอาเงินเอาเงินลูบได้ยังเอาเงินลูบ <laughs> เพิ่นเอาเงินลูบมา
อ้าวคนก็ยังให้อันนั้นเนี่ยเอาเงินลูกใส่กระเป๋า
เออ ใช้เงินเฮาหามาลูบ เอาเงินเฮามาลูบ
เอาเงินมาดู มึงเขาจะรู้เขาจะซื้ออะไร
ขอเงิน
ให้ได้คำเส้นซ้ำพญานาค <laughs>
อืมให้มันเฮงๆนะลูก
นี่ ไปลูบไปลูบ
รูปแล้วมันใส่กระเป๋า
อ้าวมันเป็นเงินเฮงกับพุทโธพุทไทยค่ะ
เออ
แม่ขอแน่
เลย ไป
ไปลูบน้อยลูบน้อยลูบน้อยลูบไปเป็นหยัง ลูบธรรมดาก็ได้ <laughs> ถูถูเงินขาดได้ <laughs> ลูบแห้งแล้วเงินขาดได้ โอ้มี <laughs> เป็นความเชื่อเนาะเขาเจ้าพาเฮ็ดนำก็เฮ็ดนำ อ่ะลอดกล้องพญานาค บ่เป็นหยัง เลี้ยงปลาบ่พี่
อืมมีปลาเอ้ยมีปลามีปลามีปลาเอ้ย
บ่มีปลา
มี ไม่เห็นนะ
ตามเขา เขาเจ็บเบิ่งกันก็
เสียงหยังท่านผู้ชม เสียงฆ้องเลย เสียงฆ้องเนาะเขาเจ้าลูบฆ้องแล้วดัง ดังแบบนี้เลย นึกว่าเสียงหยังเสียงฆ้อง
ต้องไปน้ำใหม่ต้องไปน้ำใหม่
เสียงลูบฆ้อง <laughs> ฮอดแล้ววัดป่าโพธิ์ทองหนองคำแสน มีเรือพร้อมเนาะ อัน หลังคา โฮงเก็บเรือนเนี่ยก็เฮ็ดแล้วแล้วตอนเรามาปีก่อนยังบ่แล้ว เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว ในบ่อนปล่อยปลา ปล่อยปลาปล่อยเอียนเนาะ เพิ่นป้อนเหรียญ ป้อนเหรียญใส่บาตร อันนี้คือเป็นบ่อนมาผูกแขนนำครูบาเนาะ พระประธานองค์ใหญ่ อยู่กองห่มไม้เลย มาตอนบ่ายหรือว่าตอนเช้าก็ได้เด้อท่านผู้ชม เพิ่นเปิดตลอดเลยเนาะ บ่เว้นวันเสาร์อาทิตย์มื้อนี้ที่เรามาก็เป็นมื้อวันอาทิตย์เนาะ คนมาหลายเป็นมื้อพักเวียกแหน่ ถ้าเป็นมื้อปกติก็คนก็สิน้อยแหน่เนาะ คนส่วนหลายไปเวียกเด้ ไปผูกแขนได้แล้ว กันที่เก้าว่าอ่านดู
เลขห้า
กันที่ห้าไป
อันนี้สิบหก
สิบหกเอออ่านอ่าน โชคดีบ่อ่านเบิ่ง ใหม่แล้วบ่เบิ่ง หวยเฮา เอ๊ะต้นนอกสุด
สอง
สองหนึ่ง
นี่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 
อุ้ยตอนเล็กคิดว่าเลขสาม
ต้นนอกพี่ใด
สองหนึ่ง
ต้นนอกพี่ที่ของเราต้นนี้วะ
เออแม่นแม่นตัวนั้นแหละ
นั่นแหละ
นี่วะ
สองหนึ่ง
สองหนึ่งยังหารุ่น
ถ้าบ่มีแพงขวัญ
เจ้ามาตุ้มมาโฮมเด้อคนมีเจ็บไข้คนเจ็บไข้คนเจ้ามาตุ้มมาโฮมเด้ออาราบีอยู่ดีมีแฮงเด้อ
บ่น้ำยังสิได้ ฝูงหมู่ โลคาไข้ ห้าเอ้ย
ให้เศร้าได้เป็นพระพญานี่ก็ได้
หายเบาบางโศก
เจ้ามาอยู่ใส่เอามามาสามนี่มาสามมาพ่อแม่เด้
ศัตรูมาเฮฮ้อน
อ
โหมเข้าเบียดเบียน
อยู่ดีมีแฮงเด้อ
แต่บ่เป็นโทษญ้อนผู้หญิงช่วยอุป
อ่าอยู่ดีมีแห้งเด้อเด้อบี้เด้อ
ถัมภ์ ถามลูกใน
อยู่ดีมีแฮงเด้อ
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อสาธ
พอเมื่ออธิษฐาน
ว่าแม่น
ุ
เว้า
สาย
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อได้แล้วเด้อตัวเด็ดนี่เบิ่งเบิ่งออกแล้วออกแล้วมาแล้ว นี่ นี่เด้อนี่เด้อ ตัวเด็ดเลย ได้แล้ววะ
แล้วสีกันแล้ว
ดีอยู่วะ
ขอลูกสาวพอดี พอ กวาดโอ้บ่ไม่มามาลูก
มาเบิ่งอันบ่อนที่ชาวบ้านเอา สินค้ามาขายเนาะ มีผักหมากไม้ มีแบบเป็นตลาดเลยนะ อยู่นี่จอดรถฟรีเด้อท่านผู้ชม เดินก็พอได้จอดเนาะก็บ่ถือว่ากว้างหลาย จอดรถนี่พอได้จอด อืม ขายหมากไม้ ขาย มะเขือเนาะ ดอกแคก็มี โอ้ อยากได้ดอกแค
คนกินไล่เห็ดบ่แซ่บปานนี้เด้อ
ผักก็มีเนาะ
เอามาเสื้ออะไรไม่ค่อยอะไรเห็นบ่
เอาปนกันได้บ่
มะเขือห่อส้ม
เอาหมูกับปลาแล้ว
เกลือมาเหี่ยวนี่ยัดจักบาทได้นี่
แล้วไปแบ่งกัน